เอาบ่ลองเบิดเพลงบ่พอ
เอาเอาเหมือนเพลงกันได้ลูกเอาเหมือนเพลงกันได้
ไล่ครูไล่คน
ก็มาหอดบ่
ครับผมให้กำลังใจ พร้อมแล้วมาเลยครับ
อ่ะ ฟังเพลงฟังเพลงพี่อุ๋งอิ๋งเด้อเพลงใหม่เด้อลูกเด้อเอิ้นทางนั่งอีกหน่อยเอาอีหลาถ่าเบิ่งอยุโอเคค่ะพะนะ
มือแหวกผ้าม่านน้ำตาไหลผ่านลิ้นสองห่วงแก้ม สาดสายตามองแนมแนมแนมแล้วก็บ่เห็น พี่ อยู่ใส่เด้นอคือบ่มาพอกันหน้าเวที น้องถ้าแห่งใจอยากเห็นหน้าพี่ฮอดบุญปีนี้ อายไป อยู่ใส
อันนี้ทอนเกิน
สาดส่องสายตาจนแขนขาลาลอย
มาตันมามาตันตัน
ฮอดบ่เห็นหน้าจอยนางเอก
เออเดี๋ยวเอาเราเราเราเอาเวอร์ชันเอาเวอร์ชันใหม่ลองใส่แคนพี่ตันดู
เนาะฮะ โอ้ย
เออเอาพี่พี่ตันบ้างไหมความสามารถนะไหม
พี่ตันเป่าได้ทุกสไตล์
สิถือขี้กันวะล่ะ
พี่ตันเป่าได้ทุกสไตล์
ถือถือพี่ตันพี่ตันเทียบทั้งวันแล้ววันนี้
ถือโยขี้นางหนุนตัวย
เออ
ฮะ ขี้นางหนุนตัวย โอ
โอ
โอ้
้
ย้
ยเนาะ
เออ
จะว่าเนี่ยหมอน
เฮ้เฮ้เฮ้
โอ้ย โอ้ยเอาหนีทองเออ เอาหนีเนี่ยหน้าหมอน
คีย์ต้นฉบับเลยนะคีย์เพลงตัวเองนะนี่ คีย์เพลงตัวเอง
เอา เอาลองดู ตันไปได้
เออ
แอง
เอางี้ให้
สาดส่องสายตาจนแขนขาลาลอยหอดว่าเห็นหน้าจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังแล้วเนาะผู้เคยนั่งท่าน้องคืนหันมาไอส่งยิ้มรอจนน้ำตาไหลคอเมื่อนี้นอรออายบ่เห็น เหงื่อสาดกระเซ็นใจเป็นวีวอนวีวอนหัวใจออกหอนคือถือก้อนขี้ทานไฟลน สำนักเอกหน่อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปอนวันนี้นอน้องหัวใจล้นคือพอแต่คนเคยให้แรงใจ
ปึ๊กปึ๊กปึ๊กปึ้ง
ลำบ่ได้เอามือถือไว้ใจน้องจะสั่นลำบ่ได้เอามือถือไว้ใจน้องจะสั่นสายลมเวิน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 หนาวสะบันอยู่เทิงหานวันคิงไอ้ายบ่สิ่งใจส่องมาหาวาสนาเฮาน้อเฮาน้อก็สำนางเอกน้อยน้องยังด้อยกว่าเขาอยู่พี่เสียงก็พ่อสำนีหน้าก็พ่อสำนีก็เลยลมหักนาง โอ้ยเดี๋ยว ลงมาก่อน แต่บ่ไปยังศาสตร์พลาของเฮามันดอยอายและไปลอยลอยทิมนางน้อยให้คอยหามหอนบ่คือตอลากอายจังมากอายจังสอนนางเอกใหญ่เจ้าติดอ่อนตอนเอาตอนเอาตอนอ่อนซ้อนนำเขา อยากเศร้าลำคืนมาบ้านแต่ยังมีงานทั้งหน้ารออยู่สิสู่แหงไว้บ่นอไกลคือมาทอน้ำตาไหลผู้บ่ลำบ่แลบ่สู้น้องพอและน้องคอยท่าอยู่ให้คืนมาอยู่แรงใจให้แน่ ให้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายคำว่าวังไล่ดาลาลืมง่ายฝ่าบ่พาหัวเป็ดสีสะเกตบ้านน้องมาบ่ไหลลางแม่นหักชายตายเป็นพี่น้องกะสิทาตายเป็นหมาน้องกะสิก่อนเคียเป็นคนน้องบ่ได้อายมาเด้อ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 แล้วมาเด้อมอมอายมาฟังน้องแม่นโอลำอย่าใจดำกับนางเอกน้อยส่งเสียงลอยก็ลอยไปหาอายเอิ้นคนของใจให้คืนคง ให้คืนคงเออ
หายกแรกแห่งมันผ่านไปพี่น้อง มาฟังจากหมอลำบุญเวอร์น้อย
ขอบคุณค่ะ
บุญเวอร์น้อยปากสะเทียน
กำมวลไปอีกเวอร์ชันหนึ่งเนาะ จับจูดสองมือแล้วเมื่อวานจับจูดเสดนตรี แค่หน่อย
เทกเตอร์
พี่ตันกับกันเสียแล้วพี่ตันทำการบ้านมาดีนะครับโอ้ขอบคุณมากเลยมากความสามารถครับเด็กหนุ่มผู้นี้ครับผ่านออดิชั่นมารอบล่าสุดสี่สิบคนนะครับเข้ารอบสี่คนสุดท้ายนะครับนี่คือน้องตันปรบมือให้แล้วนะครับพี่น้องครับมากมายความสามารถ อีหลาสิล้ำก่อนใส่พี่ตันบ้างบ่ ลองเบิง
เอาเด้อล่ะผู้นอล่ะพี่
อุ้ย ขอมาล้ำไฟไส้มามามือนี่พี่พี่แซมมาพี่แซมบอกว่าน้องยูโรเออมา
มามาเศร้าไทย
เฮ้ยยังบัดจะว่าเอาอุ้งอิงมารับก่อนเข้าบัดเนี่ย
เอากล้องให้บักโยรู้ไทยให้ไป
เอ้าอุ้งอิงล้ำก่อนแล้วนะ
เรารับบ่เป
ป้าดรับบ่เป็นใส่ลูกสาวข่อย
็ น
ฮะ
อยู่นี่เมดสุขคนบ่สิเป็นน้องอุ้งอิงน้อง
บาส
เอาไปให้มันไทยให้ไป
ชูใจน้องยูโร น้องกรดน้องแซมมันมาจะมาล้ำก่อนบ่ได้นี่
เดี๋ยวแม่เวอร์เห็นหนูหนาเด้อสิหนูกะล้ำเป็นน้ำเขาอยู่ดอก
เอาว่าสิว่าว่าให้ฟังเบิ่ง
อุ้ยมันลำยากเด้พอหยุดรับก่อนคันบ่
เดี๋ยว
เอามึงเอาขึ้น
มีความสามารถรับบ่ได้เด้
เฮานี่ไม่ได้เท่าตายที่มือเสียได้พอได้ง่อยเขานี่มากไม่ความสามารถเด้
กูสิว่าให้เด็กน้อยฟังเป็นตัวอย่าง
แม่นบ่เด้
ล่ำทั้งทั้งสัน ใบอ้อยยอคู่
โอ้ยขออนุญาตเอาเงินสักก่อน
เอาสักก้อนตัวเงินติดหีหมากูกับผ้าน้ำจิ้มเอาด้วย
<laughs>
ผู้ใดว่าผ้าหีเงิน
เอาเดี๋ยวจะให้ท้ายรูปลุงหญิงแล้วเดี๋ยวลุงหญิงล้ำก่อนสู่ฟังกัน
เอามาฟังจากอาบรมบกคู่
โอ้ให้ให้ไฟไส้ล้ำก่อน
โอเคโอเค
เออ
เออ
ให้ผู้ใดรับก่อนพ่อเจ้าเบอร์นี่
มาล้มบกคู่เพิ่น
โอ้ปู แต่เสียงไงเลย
โอ้ย
โอ้ย
มึงก่อนไงมาเป็นตะไคร่หำกูแล่นออกให้เนาะโอ้ย
มาใส่ขี้ตำกันแต่ไร
อันนี้เป็นแค้น
เอาเอาพอดีพองาม
เป็นแค้นสังตันนะครับเป็นแค้นสังตันของน้องตันเพิ่นลงเองเลยเด้อพี่น้องครับเป็นแคน
เอาพอดีพองาม
พี วี ซี อันนี้เป็นแค้นของน้องยูโรอันนี้อันนี้ก็ตัดมาคือกันเป็นแค้นแค้นเก่า
เออ โอ้ย
โอ้ยกูว่าบ่ได้เป็นน้ำแค้นดอกเวอร์
ละสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังอาจารย์ว่ากูกูสันโตโกนาคัมมโนกัจจโปโคตโม
โอ้ย
บ่เคยได้ยิน
อล้วนตรอพุทโธล้วนตรอพุทธังจงมาปกมาบังมากังมาเลียมในคืนนี้
ไปได้ละ
โอโอละนอโอ้ยโอ้ไปอาบน้ำจากบาทก่อน
โอ้ยอาบน้ำซื้อกับมาบอกพี่น้องเนาะ
ไปได้เสย
ว่าดีไซแม่นว่าดีไซกับฟังเด้ออมกันหีอมไรบักควาย
โอ
คือว่าจังสัน
้
เอาว่าก็ว่าเป็นสลา
มาฟังน้อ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 งแซมเออนี่ก็ผ่านกันอันนี้ผ่านออดิชั่นมากันนี่ในกันในสี่
แซ่
อันนี้ก็ผ่านออดิชั่นมาคือกัน
เออในรอบสี่คน
อันไฟกับพานคือกัน
ผ่าน ผ่านมาอย่าง
เจ้าผ่านยัง
พาน พานสละข้ามมาหนึ่ง
โอ้โห
ผ่านมาด้วยกันนะครับกับน้องแซมนะครับ
สวัสดีพี่น้องชาว
อุ้ยเสียงใหญ่
ยโสธรน้ำในกันละกันครับผม
เสียงใหญ่ๆเวอร์